สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่ที่ บ้านนานวนตำบลโคกล่ามอำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษนะครับ วันนี้มาเยี่ยมชมฟาร์มควายอีกเช่นเคยนะครับ ก็เลี้ยงควายสายพัฒนานะครับ หลายแม่เลยนะครับ เดี๋ยวผมพาไปชมนะครับ นี่นะครับ มีแม่สวยๆแล้วก็รุ่นลูกสวยๆทั้งนั้นเลยครับ มีอยู่ประมาณห้าแม่นะครับ มันเดินมาหาผมแล้วนะครับ ผมจะเดินลุมไหมฮะ <laughs> ข้างหลังก็มีอีกตัวหนึ่งเพิ่งเดินขึ้นมานี่นะครับ เดี๋ยวเดินไปข้างหลังดูนะครับ โชคดีที่ผมไม่ได้ใส่สีแดง คอกนี้มีหลายตัวเลยนะครับ มองหน้าผมใหญ่เลยนะครับ อยู่ที่นี่ก็แห้งแล้งนะครับฝนไม่ตกหญ้าธรรมชาติก็ไม่ขึ้นนะครับ ต้องอาศัยปลูกหญ้า แต่ก็ไม่ได้เต็มที่ครับเพราะว่าอากาศแล้ง ครับ ก็ใส่ฟางกินฟางก็มีการเสริมอาหารบ้าง เล็กน้อยนะครับ ควายที่นี่ก็อ้วนท้วนสมบูรณ์ดีทุกตัวนะครับ เดี๋ยวอีกสักครู่ผมจะพาไปพบกับเจ้าของ คอกนะฮะ เนี่ยแม่นี้ตามหลังผมเลยนะครับ สงสัยเขา จะ แปลกกลิ่นนะครับแปลกหน้า ก็เลยมาสำรวจนะครับ เดี๋ยวเราเดินไปดูแม่โน้นนะครับ น่าจะท้องแก่ใกล้คลอดแล้วนะครับ อยู่ที่นี่ก็น่าจะมีรุ่นแม่พันธุ์นะครับแล้วก็รุ่นลูก ประมาณสองปี สองปีลงมานะครับ แม่นี้แยก มาหากินหญ้าอยู่ นอกฝูงเลยนะครับ เขาน่าจะท้องใกล้คลอดแล้ว นี่นะครับ พอดีเจ้าของเขาเดินมาพอดีนะครับ พบกับเจ้าของเขาเลย พี่
สุชีพครับ
สุชีพนะครับแห่งบ้านนานวลนะครับผมขอถามหน่อยตอนนี้เลี้ยงควายอยู่กี่ตัว
สิบเก้าตัวครับ
แม่พันธุ์ใหญ่มันตัวใหญ่มันนี่จักโตครับ
แม่พันธุ์ตัวใหญ่เหลืออยู่ หกตัวครับ
หกตัวท้องยังโตครับ
ท้องอยู่ สองครับสามครับ
ท้องท้องกับ พ่อใดเนี่ยครับมีพ่อใดเนี่ย
นี่พอ
พ่อพื้นบ้านมา
พอพอพอพันธุ์ในขอกครับ
อ๋อพ่อคุมฝูง
ครับพอคุมฝูง
อยู่อยู่ไหนนะครับพ่อคุมฝูง
โอ้คือเดียงเนาะ
อ๋อไปผูกไว้อีกที่หนึ่ง
ครับ
อันนี้ก็ ปล่อยแล้วก็
ไป
ลงสระนี้
สอง
สระของมันเนาะสองสระ เสร็จแล้วก็เข้าคอก
ครับ
โอเค พี่จะไปไหนนี่ไปเอาควายมา
ไปเขาเขาขอกแล้ว
โอเคครับไป
ครับ
ไปเอา ควายเข้าคอกนะครับ วิธีการนำควายเข้าคอกไม่ยากนะครับก็คือ เรียกเอานะครับ ควายมันจะรู้จักเสียงของเจ้าของนะครับ ถ้าถ้าเจ้าของไปมันจะไม่ตกใจ ถ้าคนแปลกหน้าเข้าไปมันจะผิดกลิ่นแล้วมันจะตกใจนะครับ ก็ต้องระวังนะครับ เพราะมันผิดกลิ่นแล้วมันอาจชนได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูคอกก่อนนะครับไปดูคอก คอกก็ มาตรฐานนะครับ เลี้ยงควายได้ถึงสามสิบตัวเลยนะครับ ก็แบ่งเป็นเป็นล็อกเป็นล็อกแล้วก็มีรางอาหารนะครับ เสร็จแล้วก็มี ฟางเก็บไว้ใกล้คอกนะครับ ฟางนี้ขาดไม่ได้เลยนะครับ เป็น ถือว่าเป็นอาหารอาหารหลักเลยนะครับในช่วงหน้าแล้งเพราะว่าหญ้าสดเราไม่มี นะครับก็ต้องกินฟางเป็นหลัก ทางโน้นก็จะเป็นคอกคอกเก็บขี้นะครับ มี มีรางน้ำนะครับรางน้ำ แล้วก็รางอาหาร อยู่ที่นี่ใช้น้ำบาดาลนะครับ นี่ครับ สูบขึ้นมาบาดาลแล้วก็ปล่อย ปล่อยไปทั่ว ในในในบริเวณคอกนะครับ เป็นแทงน้ำเป็นแทงน้ำเป็นอ่างน้ำไว้โดยใช้ท่อซีเมนต์นะครับ นี่ครับมีทุกจุดนี่ก็จุดอีกจุดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวก็เอามาเติมให้เต็มนะครับ ครับช่วงเย็นๆก็ แต่ละตัวก็จะเดินเข้าคอกนะครับ เขาจะรู้เวลาของเขาเองประมาณห้าโมงเย็นห้าโมงกว่านะครับ
โอ้มันมีตัวไม่มีเขาแค่ตัวเล็กสี่ตัวห้าตัวนี่บอก
จะให้ดูยาวๆไปเลยนะครับว่าควายมันเดินเข้าคอก
โอ้ยนี่มันกล่องไงบ่
นี่ครับเราเอาเข้าคอกเสร็จแล้ว นะครับ ก็แยกเป็น คอกใครคอกมันนะครับ คอกละสองแม่นะครับ คอกนี้ก็มีรุ่นลูกมาอยู่ด้วย รุ่นลูกรุ่นรุ่นปีกว่าๆนะครับ ตัวนี้นะครับที่มันมองผม คอกนี้มีแม่เดียวนะครับ ไปดูคอกสุดท้ายกัน นี่นะครับ คอกสุดท้ายก็สองแม่นะครับมีลูกสองตัวหนึ่งสอง แล้วก็แม่นี่นะครับ แม่สองตัวนี้ก็ท้องอยู่นะครับ ไปครับมืดแล้วเราเดินทางกลับนะครับ แล้วคลิปหน้าผมจะพาไปชมฟาร์มไหน รอติดตามนะครับอย่าลืมกด ไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เดินทางกลับครับสวัสดีครับ